ณหมู่บ้านเล็ก,ลกๆแสนไกลในหุบเขาที่งดงามมีชายหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนกันอาศัยอยู่ชื่อปาโปนและบรูโนโพวกเขาทั้งคู่ยังหนุ่มแน่นและใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่าสำหรับพวกเขาเองพวกเขาจะพูดคุยถึงความใฝ่ฝันของพวกเขาเสมอถึงวิธีที่พวกเขาจะเป็นคนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้าน พวกเขาไม่กลัวงานหนักและเฝ้ามองหาโอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายและมองหาโอกาสที่จะช่วยให้ความใฝ่ฝันของพวกเขานั้นเป็นความจริงพวกเขาพูดคุยกันในทุกๆวันมองหาหนทางและมองหาโอกาสเพื่อให้ความใฝ่ฝันของเขานั้นเป็นความจริงขึ้นมาได้ วันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึงผู้นำหมู่บ้านมีความคิดที่จะนำน้ำจากภูเขามาใช้งานในหมู่บ้านเขาตัดสินใจว่าจ้างคนสองคนให้นำน้ำจากน้ำตกบนภูเขานำลงมาที่หมู่บ้านที่หุบเขาข้างล่างพวกเขาจะได้รับค่าจ้างตามปริมาณของน้ำที่นำลงมาสู่หมู่บ้าน บูโนและป่าปนรับงานมาทำอย่างกระตือรือร้นทุกทุกวันตั้งแต่เช้าจนเย็นพวกเขาทั้งสองนำถังน้ำจากหมู่บ้านเพื่อนำไปขนน้ำจากน้ำตกแล้วขนกลับสู่หมู่บ้านไปกลับไปกลับอยู่อย่างนั้นพวกเขาทำงานหนักเพื่อนำน้ำเข้ามาสู่มูบ้านนนพด ในทุกทุกเย็นพวกเขากลับบ้านพร้อมกับค่าจ้างในการขนน้ำในวันนั้นๆบรูโน่พึงพอใจมากกับงานที่ทำและรายได้ที่เขาได้รับเขาแน่ใจมากว่าความฝันของเขาจะเป็นจริงจากงานงานนี้บรูโน่คิดว่าเขาจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นถ้าเขาใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้น เพื่อขนน้ำให้มากขึ้นในแต่ละครั้งเขาเชื่อด้วยว่ารายได้ที่เขาได้มากขึ้นไม่นานเขาจะมีเงินมากพอที่สามารถซื้อวัวและซื้อบ้านตามที่เขาเคยฝ่ายฝันถึงแต่ปาโปูนไม่ได้พอใจด้วย เมื่อสิ้นสุดวัน,วนเขาปวดร้าวไปทั้งแขนและหลังหมดเรียวหมดแรงเขากำลังมองหาหนทางที่จะทำให้มันง่ายขึ้นในการทำเงินให้มากขึ้น,นแล้ววันหนึ่งปาโปนก็คิดขึ้นมาได้ เขาจินตนาการถึงท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำจากน้ำตกบนภูเขาส่งไปยังหมู่บ้านด้วยท่อส่งน้ำนี้เขาสามารถนำน้ำสู่หมู่บ้านได้มากขึ้นโดยไม่ต้องแบกถังน้ำไปกลับไปกลับจากน้ำตกสู่หมู่บ้านอยู่อย่างนั้นเขาตื่นเต้นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผน แน่นอนปาโปนแบ่งปันความคิดนี้กับบูโน่เพื่อนของเขาและขอให้บูโน่ร่วมทำงานกับเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำนั้นแต่บูโน่กลับคิดว่ามันเป็นความคิดที่บา้บาๆทั้งหมดที่บูโน่คิดถึงก็คือสิ่งที่เงินของเขาสามารถหาซื้อได้ในวันนี้และวิธีที่จะได้มันมาอย่างรวดเร็วเขาคิดว่าการสร้างท่อน้ำจะทำให้เขาเสียเวลาและทำให้เขาบรรลุปเป้าหมายช้าลงไปอีก ด้วยเหตุนี้บรูโนจึงใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้นขนน้ำไปกลับไปกลับถี่ขึ้นเขาแน่ใจว่าด้วยวิธีนี้เขาจะทำเงินมากขึ้นปาปอลยึงตัดสินใจสร้างท่อน้ำด้วยตัวของเขาเองเขาเข้าใจดีว่ามันไม่ง่ายและมันจะต้องใช้เวลา,าลเพื่อสร้างท่อส่งน้ำให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ าปาโฟนรู้ว่ามันจะต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเสร็จสิ้นลงแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขาทุกๆวันเขาก็จะไปทำงานขนน้ำเหมือนเมื่อก่อนแต่ในทุกๆวันหยุดในทุกขณะที่เขามีเวลาว่างมีโอกาสเขาจะทำงานหนักเพื่อขุดหินขุดดินเพื่อสร้างท่อน้ำตามความคิดของเขา ในเดือนแรกแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยบรูโนโและชาวบ้านต่างหัวเราะเยาะและล้อเลียนเขาพวกเขาล้อเลียนและตั้งสมญานามปาโปนว่ามนุษย์่อในระหว่างนี้เองรายได้ของบรูโนโเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เขาได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นและวัวเป็นที่เรียงวิถีชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตอนนี้เขาใช้เวลาหลังเลิกงานในร้านขายเหล้าและใช้เงินจากการทำงานหาบน้ำที่เขาได้มาสิ่งที่บูโน่ไม่ตระหนักก็คือร่างกายของเขาเริ่มงุ้งงอ จากการที่ต้องขนน้ำอย่างหนัก,นกทุกๆวันใบหน้ายับย่นและร่างกายเริ่มอ,อ่อนล้าลงไม่ชา้าเขาเริ่มขนน้ำได้น้อยลงและน้อยลงเนื่องจากร่างกายที่อ่อนล้าและโรยแหลก เดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนทำงานสร้างท่อส่งน้ำไม่นานปีแรกก็ผ่านไปสู่ปีที่สอง ท้ายที่สุดปาโปนสร้างท่อส่งน้ําให้สําเร็จเสร็จลงเขาไม่ต้องแบกถังน้ําเพื่อขนน้าลงสู่หมู่บ้านอีกแล้วตอนนี้ปาโป,ป,ปนได้เงินมามากขึ้นกว่าครั้งไหนๆน้นําก็ไหลลงสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่องในขณะที่ปาโป,ปนกินดื่มนอนหลับหรือกระทั่งในวันหยุดพักผ่อนน้ํายังคงไหลอย,อย่างต่อเนื่อง ตาปวนมีความสุขและภาคภูมิใจในความคิดการยืนหยัดและการทํางานหนักและตอนนี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายตราบที่ยังมีน้ําไหลผ่านท่อของเขาเข้ามา เรื่องราวของบรูโนและปาโปนสามารถเทียบเคียงได้กับเรื่องราวชีวิตของพวกเรางานที่พวกเขาทำเปรียบเหมือนกับคนส่วนใหญ่ที่ทำในชีวิตเพื่อให้ได้เงินมาบรูโน <Bruno S 1> ได้เงินจากการแบกถังน้ำเขาไปกลับไปกลับแบกถังน้ำเพื่อนำน้ำจากน้ำตกสู่หมู่บ้านเพื่อแลกกับเงินที่ได้มา เพื่อเพิ่มรายได้เขาต้องเพิ่มจํานวนของการขนไปกลับไปกลับให้มากเที่ยวขึ้นหรือไม่ก็ต้องใช้ถังน้ําที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจินของพวกเราเพื่อเพิ่มรายได้เราจะต้องทํางานให้หนักขึ้นทํางานเพิ่มขึ้นเช่นทํางานล่วงเวลาหรือแม้กระทั่งต้องทํางานสองงานไปในขณะเดียวกัน เราด้วยเหมือนกันที่จะต้องเพิ่มขนาดถังน้ําของเราโดยการรับตําแหน่งที่สูงขึ้นรับได้ได้ที่มากขึ้นบ่อยครั้งต้องใช้เวลามากขึ้นในที่ทํางานเราส่วนใหญ่ใช้เวลาแลกกับเงินเช่นเดียวกับบรูโนเราต่างก็รู้ว่าเราทุกคนต่างมีเวลา24ชั่วโมงในแต่ละวันเหมือนเหมือนกันและมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะใช้เวลาทั้งหมด24ชั่วโมงนั้นเพื่อทำงานแต่เพียงอย่างเดียวช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดจะผ่านเข้ามาเมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาแลกกับเงินอีกต่อไปแล้วเพราะเรื่องอายุสุขภาพหรือเหตุผลอื่น,นๆเมื่อน,นั้นรายได้ของเราจะหยุดลงทีนี้เรามาทบทวนในสิ่งที่ฟาโปนทำอย่างชาญฉลาด ปาโกลไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีมาแลกกับเงินจํานวนจำกัดแต่เขาใช้เวลาบางส่วนของเขาสร้างท่อส่งน้ำขึ้นมาตเขารู้ว่าท่อส่งน้ำนี้จะทำรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องปราบใดที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อน้ำของเขาเข้ามารายได้ที่ได้อย่างต่อเนื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่โดยตรงกับเวลาที่เขาต้องลงมือทำงานในแต่ละวันป่าาโกลรู้ว่าสักวันหนึ่ง อาจเป็นด้วยสายเหตุของอายุหรือสุขภาพ,ขภาพเขาอาจไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่มีอยู่แลกกับเงินที่จะได้ต่อไปอีกแล้วปาโปลรู้ว่าถ้าเขาสามารถทำให้แนวความคิดของเรื่องท่อส่งน้ำให้บังเกิดผลขึ้นมาได้เขาก็เพียงแต่ต้องลงมือทำงานหนักเพียงครั้งเดียวหลังจากการสร้างท่อน้ำสำเร็จเสร็จไปแล้วปาโปลสามารถเฝ้าดูการไหลของน้ำและทำให้มันไหลอย,อย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่า รายได้ของเขายังเข้ามาเรื่อยๆปาปนลได้แสดงให้เราเห็นว่าเพาื่อให้มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องเราไม่จําเป็น,ปนต้องเอาเวลาไปแลกกับเงินเสมอไปมันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆแล้วคุณล่ะคุณยังคงทำเช่นเดียวกับรูโน,น่ที่ต้องใช้เวลาแลกกับเงินอยู่หรือเปล่า หรือคุณต้องการทําเช่นเดียวกับปาโปนผู้สร้างและคงไว้ซึ่งท่อน้ําเพื่อนํารายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายหากคุณสนใจในแนวคิดในการสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองโปรดติดต่อกับคนที่ให้ VCD การนําเสนอแนวคิดนี้กับคุณคุณสามารถเริ่มสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองตั้งแต่วันนี้